สวัสดีครับผม Tanum Channel อีกสักคลิปนะครับกับ Suoer ตัวนี้นะครับเป็น charger นะ MPPT 99% นะครับเนาะคลิปที่แล้วนะครับผมทดลองดูนะครับในระบบ 12 โวลต์นะครับดูซิว่า แรงดันที่มันจะชาร์จเข้าแบตเตอรี่ในระบบ 12 เนี่ยนะครับมันจะเริ่ม แรงดันที่เท่าไหร่นะครับปรากฏว่านะครับ แรงดันที่มันสามารถชาร์จเข้าระบบ 12 โวลต์ได้ก็คือ 15 โวลต์นะครับ 15 โวลต์นะครับถ้าปรับขึ้นไปถึง 30 โวลต์นะครับ charger ตัวนี้มันจะ error นะครับ มันจะไม่ยอมทำงานเลยนะครับผมถ้าชาร์จในระบบ 12 นะครับอย่าปรับเกินนะครับผมเนาะไม่งั้นมันจะขึ้นโค้ด error นะครับเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาต่อเลยนะครับวันนี้ต่ออีกระบบหนึ่งก็คือระบบ 24 โวลต์นะครับเนาะเป็นแบตเตอรี่แพ็คของผมนั่นแหละนะครับเป็น 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับใช้กับ charger ตัวนี้แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ295 วัตต์นะครับเป็นมือ2นะครับเดี๋ยว มาวัดแรงดันมาจากแผงกันก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผม แรงดันจากแผงนะจะเป็นตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้นะ แรงดันจากแผงตอนนี้ก็คือบ่าย2บ่าย3แล้วนะครับผม บ่าย3โมงแดดค่อนข้างแรงเลยนะ จะเท่าไหร่35นะครับ35นี่นะครับ35นะ35โวลต์นะครับแรงดันมาจากแผงนะผมจะต่อในระบบ24โวลต์นะวันนี้ ใช่ไหมครับ26โวลต์นะ ตอนนี้คือแบบมันเต็มอยู่นะครับ 26.6 นะครับ ต่อระบบ24แล้วมันต้องตั้งค่าอะไรอีกไหมมันจะขึ้น error อะไรอีกไหมนะครับมันจะยอมชาร์จไหมกับไอ้ charger เจ้าปัญหาของผมนี่นะครับผม มาเปิดแบตเตอรี่ก่อนเลยอันดับแรกปึ๊บ นี่นะครับสังเกตที่หน้าจอนะ มันจะเจอนะครับ24 30นะครับถ้า12ก็คือ12 30แต่นี้คือระบบ24นะเจอแล้วนะครับ24โวลต์นะ ตอนนี้คือแบตน่าจะเต็มอยู่นะครับ แผงอยู่นี่นะครับแผงอยู่นี่นะเดี๋ยวมา run เบรกเกอร์แผงกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะยอมชาร์จไหม ปั๊บ ยอมชาร์จนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ ชาร์จเข้าแล้วไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็คือยอมชาร์จเข้าแล้วนะ ถ้าต่อระบบ24นี่คือไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับระบบ detect เจอเลยนะครับ เนาะวัตต์ 192.8 วัตต์นะครับ โวลต์นะครับโวลต์ได้อยู่ 28 จุด แอมป์ได้อยู่ที่ 7 แอมป์นะครับ 7.1 แอมป์นะครับ 28.9.8 นะครับโวลต์นะ แอมป์ก็ 7 แอมป์กว่าๆนี่นะครับผมมันจะโชว์บอกเลยนะ นี่นะครับแบตตอนนี้ก็คือ 27.6 นะครับ นะครับ สรุปนะครับผมเนาะถ้าต่อในระบบ 24เนี่ยคือจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับผมเนาะ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้จริงจังนะส่วนมากผมใช้ถ้า 24 โวลต์ผมจะใช้ตัวสีดำนะครับ charger ตัวสีดำนะ ใช้งานได้เลยนะครับต่อเข้าไประบบ 24 โวลต์ แรงดันมาจากแผงก็ 30 โวลต์นะครับ30 โวลต์กว่าๆนะครับก็สามารถชาร์จลงได้เลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ โอเคครับ